บรรยากาศการออกกอง เหมือนเดิม
เราถ่ายไปประมาณ25 กว่าคิว
25 คิวครับ
เร็วมากเร็วมากครับแต่ว่าก็รู้สึกว่ากองนี้คือต้องบอกว่ากองนี้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆตั้งแต่ เคยเล่นมาเลยพี่ใหม่เก่งมากนะ
ใช่
ใช่ พี่ใหม่
พี่ใหม่ก็คือพี่ใหม่อ่ะแบบ เก่งแล้วก็ทำทุกอย่างเร็วทำให้เราอ่ะจะต้องทำการบ้านเยอะเพราะว่าถ้าเราแบบพลาดไปนิดหนึ่งเนี้ยทุกอย่างจะแบบมาติดขัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ใหม่เก่งแล้วเนี่ย
ใช่
เขาสอนให้เราแบบว่าพยายามที่จะแบบทำให้เราเก่งตามไปด้วย
ด้วยความมันเป็นพีเรียดมันละเมียดแค่ไหน
วิละเมียดมากซีนพี่ใหม่
detail เยอะมากครับ
detail เยอะมากครับความสวยงามทั้งเรื่องของภาษาการพูดและมุมมองของการเล่าเรื่องและภาพที่จะออกมา
นอกจากเรื่องภาพเรื่อง ซีนอะไรต่างๆแล้วเรื่อง acting ก็ต้องไป
นี่
acting ด้วยเพราะว่าแบบว่าคนสมัยนั้นเขาจะพูดยังไง การแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้acting coach แม่
อืม
มาด้วยครูแอลมาให้
แอล ใช่
อืมอืมอืม
acting coach แล้วก็พี่ใหม่มาช่วยดูด้วยคือจะได้กลิ่นอายความแบบสไตล์พี่ใหม่ความแบบบุกเพอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สนุกมากอยากดูแล้วคือทุกซีนสวยมาก
อยากดู
อยากดูแล้วเหมือนกัน
อยากดู
ที่จริงพอจบแล้วมันมี skill อะไรติดมามันด้วยความที่มันเป็นพีเรียดมันก็ต้องแบบมันก็ต้องเชื่องช้าแล้วภาษาอีกมันมีติดมานะวันนี้มา
ที่อย่างชัดๆเลยนะแปลว่าเรื่องบุคลิกภาพเพราะว่าอย่างแก้วตาเนี่ยรับบทโดยเบฟซึ่งต้องไปเรียนรำ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วท่าทางหรือว่าอากัปกิริยาเนี่ยมันเปลี่ยนเรามากจนกระทั่งบางทีเราก็ลืมไปว่า มีคนทักว่าทำไมเรานั่งหลังตรงจัง
เออ
เราก็เลยบอกว่าหรอ
ยังไงยังไงใครเรียกยังไงยังไงยังไง
ทำไมเบฟนั่งหลังตรงจังเบฟก็เลยบอกว่า
อ๋อ
หรอ
เอออืม
หลังตรงหลังแอน
หรอ
เออนี่มันหนังแอน
หลังตรงหลังตรงหลังตรงใช่ครับมันแบบว่าเออว่ะ
นี่คนนี้
ก็จริงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง จะนิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือเพราะว่าต้องไปเวิร์กช็อปยืดต้องไปนั่งมาเป็น เจ้าขุนเนาะ
นี่
เราเป็นแบบว่าเจ้าขุนมาก็ต้องแบบมีการแบบมีตัวที่มันแน่นมากขึ้นก็รู้สึกว่าตัวเอง นิ่งขึ้น สุขุมขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะอายุด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย
ทำไมนิ่งขึ้น
ใช่
เออ
ใช่ครับซึ่ง
อืม
มีนี่ด้วยตลกมากผมลงใน X ไปแล้วคือมีวันหนึ่งเลิกกองที่จะไปเซเว่นแล้วก็ติดพูดสั่งเขาเวฟของ
อ่ะ
เขาถามว่าเวฟไหมเวฟขอรับ
เออ เรียบร้อยขึ้นมาทันที
เวฟ
พูดคำว่าขอรับแล้วเขาก็บอกแล้วว่า
เวฟขอรับ จ้ะ
ครับ
จ้ะแล้วก็ตอบว่าอะไร
ที่บ้านสอนมาดี
ได้เจ้าค่ะ
เออ เออ
มันติดจะพูดทั้งวันอ่ะ
เออ
ใช่ นี่แหละเรื่องราว
อย่างพอมันถ่ายจบแล้วมันคิดว่าเรื่องนี้มันน่าติดตามไงหมายถึงพอเราได้อยู่กับมันมาปั้นมาจนปิดกล้อง
ความน่าติดตามของแบบจากที่เราปิดกล้องไปแล้วนะครับเวฟรู้สึกว่า จากที่ไพลอตที่ทุกคนเห็นไปอันนั้นเวฟมองว่ามันเล่นอะไรไม่ได้ เวฟมองว่ามันเป็นแค่แบบเหมือน 10%ของเรื่องราวทั้งหมด แล้วหลาย ๆ คนอาจจะกลัวการ jump scare กลัวแบบว่าแล้วว่าแบบมันเป็นหนังผีหรือเปล่าเดี๋ยวบอกเลยว่ามันเป็นรีสำหรับทุกคนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในการที่ซีรีส์เราเนี่ยผสมผสานวัฒนธรรม ต่างๆ ที่มีความเป็นไทยนาฏศิลป์ไทย แล้วก็เรื่องราวของแบบว่าประเพณีด้วย ว่าน่าติดตามตรงนี้เลย
ซีรีส์เรื่องนี้ทำมาจากนิยายอสงไขยซึ่งเป็นนิยายที่ทุกคนรักมากๆมีแฟนคลับแล้วเยอะมากๆเราก็อยากทำออกมาให้ดีแล้วด้วยเป็นสิ่งที่ทำออกมาพี่ใหม่ตีความออกมาเป็น romantic comedy ที่มีความพีเรียดซึ่งมันออกมาได้น่ารักมากและกลมกล่อมมากก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ครับ ใช่
อย่างพอคนดู pilot แล้วมันเขาคาดหวังแล้ว เนื้อหาจริงๆมันจะดูแบบ อะไรอย่างนี้ไหม
เกินหวัง
โอ้
ยังไงยังไงมันให้หวังได้ไหมให้หวังได้ไหมหรือว่ายังไง
ใช่มันเกินไปเยอะ ต้องมีความหวังก่อนต้องหวังครับผม
เออ
เราเล่นเองเรารู้สึกได้ไงว่าเนี่ยแหละความหวังครั้งใหม่
โอ้โห
รู้สึกว่า สิ่งที่เราเล่นไปดีกว่าตอน pilot เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เยอะมาก
ตอนนี้เสียงในหัวมันคิดยังไงว่ามันดียังไงนำเสนอมาเสียงในหัว
ใช่
คือด้วยกลิ่นในความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ย
สิ่งในหัวยาวมาก
ใช่เล่าเรื่องเล่าเรื่อง
เออเล่าเรื่อง
ความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มัน อบอุ่นแล้วมันน่ารักมากเวลาแบบบิลลี่-เบ้บรู้สึกในตัวละครเขารักกันแบบว่า
อืม จริง
มันมีแต่ความรักที่ อบอุ่นนะ
อินนะเขาอินนะเพราะว่าวันปิดกล้องวันสุดท้ายอ่ะถ่ายซีนสุดท้ายแล้วมันเป็นซีน in love กันอ่ะแล้วเขาอินจนเขาร้องไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน off scene มันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่ามันคิดในใจว่ามันเป็น ซีนสุดท้ายที่เราจะได้เป็นเขาแล้วนะ
อืม ใช
เป็นซีน่สุดท้ายที่เราเป็นตัวแทน ในการที่แบบถ่ายทอดเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยาก เล่นมากกว่านี้
อืม
เพื่อให้แบบว่าตัวละครเขามีชีวิตมากขึ้นอีกเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่าจริงๆบิลลี่ก็เอาเขากลับบ้านไปด้วยเหรอ มันมีติดกลับไปไหมหรือว่าไง
บิลลี่กับคุณพนายนอนกอดกันทุกคืนครับ
อะไรนะ
จบบิลลี่กับคุณพนาย
บิลลี่กับคุณพนายนอนกอดกันทุกคืน
นอนกอดกันทุกคืน
ก็คือคนคนเดียวกันเหรอ
ได้ผมเล่นเป็นคุณพนายครับ
ไม่กอดใครไม่รู้ไปแล้วนะ
อันนี้เรื่องไม่กอดกันเหรอหรือว่ายังไง
พูดไปเรื่อยนะ
คุณพนายเป็นผี
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีผี
เออ ไม่เป็นวิญญาณน่ารัก
อ๋อวิญญาณน่ารักน่ารัก
วิญญาณโปร่งใส
เนี่ย วิญญาณเนี่ย
วิญญาณเอาเป็นวิญญาณ
ผมเล่นเป็นวิญญาณ
ใช่
อ่า
น่ากลัวไหม
อ่าอ่า
กลับมาหลุดเฟรมหลุดเฟรม
น่ากลัว อ๋อลูกเวฟ
แล้วเราเป็นยังไง
เนาะ
โอเค
วิญญาณโปร่งใสเขาเป็นวิญญาณโปร่งใส
เอาวิญญาณ เป็นผี
สงสัยเลยเหรอ
โปร่งใส
แห่
ใช่
แพ้ด้วย
น่ารัก
ด้วยมีแห่ด้วย
เออ
แล้วเราเป็นไงบ้างเราติดไหม character
เราก็ติดซนติดเชิดแล้วก็
ติดเชิญ
ติดวิกด้วย
เออ
ติดวิกจริงติดวิกจริง
เอาผมยาวๆนะ
ผมยาวผมยาว
วิกจริง
ผมยาวบางวันก็รวบบางวันก็ปล่อยบางวันก็มวย
เฮ้ย แต่ผมชอบนะผมชอบตอนเขาติดวิกนะผมอยากเขาติดวิกตลอด
ทำไมอ่ะ
ผมสวย
อ่ะแล้วเวลามันต้องเข้าฉากถ้ามันต้องเข้าฉากอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เออ
หอม
มันก็ไปอยู่บนหน้าเขาอะ
เอาเหรอ
ตอนหอมตอนอะไร
เอา กินตับบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กาวฉ่ำ
<laughs>
หลายซีนแล้วที่คุณมะนาวไม่ได้
แต่ว่าต้องทำยังไงหอมเสร็จแล้วต้องยิ้ม
แก้วตาหอมเหลือเกิน
เอ อ
แต่เสียงในหัวคือ
โอ้ยเหม็นมากโอ้โห
เออ
กลิ่น
กลิ่นกาวเนาะ
ไม่แกไม่ฉันเข้าใจที่แกบ่นเพราะว่าฉันก็เหม็นเอง
โอ้ยยึดอยู่ที่หัวไงครับ
มัน
แสดงว่าเบนก็มีปัญหากับการจิกวิก
คือถ้าสมมติว่าเริ่มกอง8 โมงเช้าเนี่ย ทุกคนอ่ะจะเริ่มแต่งกินข้าวเสร็จอ่ะ8 โมงครึ่งเริ่มแต่งใช่ไหมแต่เบฟอะเริ่มแต่งพร้อมกันแต่เบฟไม่ได้ถ่ายซีนที่สาม เบฟไม่เคยถ่ายซีนแรกเลยถ้าวันไหนติดผมแล้วเบฟก็ต้องใส่ทั้งวัน
ติดผมว่ะ
ใส่ทั้งวันยาวไปยันแบบว่า4 ทุ่มก็มี
เก่งมาก
แต่เราไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้ว
เฮ้ยกิน
ไม่ถึงเราชอบยังไงชอบแบบอย่างนี้เหรอ
มันเหมือนมีใครกระชากหัวให้รู้สึกมีสติตลอดเวลา
อ๋ออ๋อ
ดึงตึงเลยครับดึงตึง
อ่า
เลย
มันตึง
แต่มันไม่มีผลต่อการแสดงหรอกเพราะมันต้องมีความกังวลแล้วมันถึง
อ๋อ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแบบสติปัญญาอาจจะแบบหายไปบางช่วง
รอดูในซีรีส์ครับว่าจะเป็นยังไง รอดูซีรีส์เป็นไง
ไม่แต่มันตึงจริง
จริง
แล้วมันยากมาพอมัน6 วิมันตึงมันต้อง project หน้าให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะภาพภาษามันจะแบบอ้อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือตาโตตลอดนะครับก็โดนดึง
อ๋อไม่ต้องไปเกาหลีหรออย่างเงี้ย
มัน ไม่
ใช่ไม่ต้อง
หรอ
ต้อง
เกาหลีตึงเลย
เราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
แบบตึงเลย
เออ อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าเราต้องห้ามลืมยิ้มถ้าเราไม่ยิ้มเราจะเป็นคนเหวี่ยงทันที
จะดูวีนเหรอ
เพราะมันจะอยู่อย่างเงี้ยพี่
ยกนี้
ซึ่งในเรื่องเราต้องทำตัวน่าสงสารนะ
แล้วเราตัวนักสาวเราก็ต้องยิ้มเบา
เพราะเราเป็นนายเอกเราไม่ได้เป็นนางร้าย
ๆใช่
เออ
ซึ่ง
ยากด้วย
นาฏศิลป์ไทยเขาสอนยิ้มในหน้าอยู่แล้ว
ใช่ อ่ะตอนนี้สมมติเราสาธิต
ครับผม
เราจิกวิกอยู่แต่ต้องยิ้มแล้วก็ต้องแบบว่า
จิกวิกอยู่
ข้อสะพานให้เขาว่า
นอกสะพาน
อ่ะทำไงจิกวิกอยู่จิกวิกอยู่ด้วย
เลย ตัวจิกวิกอยู่ตาโตด้วยตาโต
อารามลาม
ลำด้วยตาโตด้วยตาโตด้วย
อันนี้อันนึงพี่ก็ถามตรงเลย อันนี้เราจะข้อสะพานหรือเราจะสิ่งเขาลูกดูหน้าเราเหมือนจะยิ้มเลยลูกเบฟเบฟสิเบฟเราเป็น
ตา แบบเนี้ย
ทุกคน
นายเอกต้องยิ้มด้วย
ทุกคนฟังนะการนาฏศิลป์เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเป็นการรำระยะไกล
ตาแบบเนี้ย
เปรียบเสมือน on stage สมัยนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องชัด
อ่า อ๋อ
เวลาเราเขินเนี่ย
ต้องไกลๆต้องไกลๆใช่
อ๋อแสดงว่าบัตร500เห็นแน่นอน
เห็น
นู่นนู่น ใช่ ไปถึงนู่น
แล้วเวลาแต่งหน้าแบบว่าเครื่องเต็มละ เวลาเจอหน้าเขาทีไรละ reaction แรกอ่ะไม่ใช่คำว่าสวย
จะเป็น
ว่า
อุ้ย
แป๊บนึงตกลงใครเป็นผี พี่เรามองว่านะบิลลี่กับเบฟ
ไม่ใช่คำว่าสวย
คุณว่านายเป็นวิญญาณเนี่ยตกใจ
ชี
อ๋อ
จะอุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
มันจึ้งไงมันแบบ
เออต่างคนต่าง
แล้วก็เกานิดนึงแล้วค่อย
โอ้ทะลุเข้าตาเพราะว่าในเรื่องเขาเป็นลำผิวฉาย
เออ
แบบผมขาวหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยหน้าฉันคอใครอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็เป็น
ใช่ ไป
โรแมนติกตอนนี้คือเป็น comedy
มีความ comedy ในเรื่องด้วยครับผม
นี่ไง romantic comedy period น่ากลัวนิดๆน่ารักหน่อยๆ
เราจะได้ดูไอ้คนเนี้ยตัวต่อไปยังไงไอ้ตัวอย่างตัวต่อไปอ่ะ
ตัวอย่างตอนต่อไปเป็นว่า สิ้นเดือนตุลาเนี่ยทุกคนได้รับชมกันแน่นอนตัว
ใช่
Official Trailer แล้วก็สำหรับอสงไขยเนี่ยสิ้นเดือนตุลาทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนเลย
แสดงว่าภาพบิลลี่-เบ้บจะเปลี่ยนไปเลย
ใช่จากเป็น
เพราะอย่างในลางสังหรณ์ก็จะแบบนึง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษห้าวตอนนี้ก็จะเป็นว่าหนุ่ม green flag ที่หลงรักคนนี้สุดหัวใจ
เขาจับ
เห็นจ้ะเห็นเหมือนกันจ้ะ ไม่ห่วงตัวเลยเหรอ
พอแล้วอย่ามาจับสัมภาษณ์อยู่
อ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ ปลายพฤศจิกาป่ะ
ประมาณต้นพฤศจิกาปลายตุลา
ต้นพฤศจิกา
ฝากนะ
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับซีรีส์ทำ period romantic comedy น่ารักอารมณ์ดี
ถูกต้อง
ใช่ครับของบิลลี่-เบ้บเรื่องใหม่ครับผมได้พี่ใหม่จากบุพเพสันนิวาสเป็นผู้กำกับนะครับก็สามารถติดตามได้เร็วๆนี้ครับ
ครับผม เร็วๆนี้ครับสิ้นเดือนตุลาเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวงานหน้าเราค่อยมาจิกเรื่อง NC กันแค่รูปห้า พี่มั่นใจว่าหนูทำได้
แอบ
ไม่
ส่งภาพไปดู
ภูมิใจมากที่วันนี้บิลลี่ใส่เสื้อผ้ามาปกติไม่ค่อยใส่
บิลลี่ไม่ใส่เสื้อผ้ามาลูก
พี่ก็ไม่ติดนะ